สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับวันนี้มาอยู่ที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับพามาดูที่ดินที่ถมไว้แล้วเป็นบางส่วนนะครับและที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะมีบ่อน้ำนะครับในพื้นที่นะครับอยู่2ลูกเหมาะสำหรับการเลี้ยงปลาหรือแม้กระทั่งการทำการเกษตรก็ได้นะครับตรงนี้ครับบริเวณแถวนี้ครับเดิมทีนะครับก็จะเป็นที่นานะครับหลักๆเลยนะครับข้างในทางด้านนู้นนะครับจะมีเพื่อนบ้านอยู่เยอะแยะมากมายเลยเราจะมองเห็นได้ว่านะครับจะมีเสาไฟฟ้านะครับโอ้โหไฟสามเฟสแบบเดินเข้าไปแบบตรงนั้นก็จะมีตัวแท้งน้ำอยู่อีกด้วยนะครับผมถ้ากับว่าตรงนี้ครับมีทั้งเพื่อนบ้านมีทั้งความเจริญนะครับแต่ก็ได้ฟีลบรรยากาศแบบว่าชนบทนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับแนวเขตเนี่ยเริ่มจากตรงนี้นะครับผมด้านข้างแนวรั้วตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับที่ติดกับถนนสาธารณะหินคลุกนี้นะครับแปลงนี้หน้ากว้างอยู่ที่39 เมตรนะครับแล้วความลึกเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ300 เมตรนะครับผมแปลงนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นที่ดิน2โฉนดครับผมโดยที่โฉนด1ใบนะครับจะเป็นแปลง9ไร่กว่าๆหน่อยนะครับแล้วก็มีติ่งอยู่อีกนิดนึงนะครับแนวยาวๆนะครับเนื้อที่นะครับรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ย10 ไร่กับอีก32 ตารางวาครับเจ้าของบอกขายในราคาไร่ละ 350,000 เท่านั้นใครอยากได้นะครับมาพูดคุยมาต่อรองราคากันเลยครับผมนี่เลยนะครับตรงส่วนตรงด้านนี้นะครับที่เราเห็นในเบื้องต้นนะครับก็จะเป็นดงยูคาครับผมจะมีแค่เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับผมแล้วเลยถัดไปอีกหน่อยหนึ่งก็อย่างที่บอกมีบ่อน้ำถัดไปอีกนะครับก็จะมีพื้นที่ที่ถมแล้วที่เขาปลูกโครงสร้างเอาไว้ตอนแรกเลยอ่ะเจ้าของเขาอยากจะปลูกสร้างบ้านนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับไม่ได้ปลูกแล้วแล้วเขาก็จะกลับย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่พะเยานะครับก็เลยต้องการที่จะขายนะครับผม ทิศทางทางด้านนี้นะครับคือทางด้านทิศใต้ครับผมทิศใต้เนี่ยเราจะมองเห็นจากหน้าจอนี้เลยนะครับมีทั้งไฟฟ้ามีทั้งน้ำประปาผ่านตรงนี้นะครับถือว่าสะดวกสบายใครที่จะมาสร้างบ้านพักตากอากาศตรงนี้นะครับก็จะได้วิวเขาแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเริ่มเห็นทุ่งนาแบบเขียวๆแบบนี้นะครับผมทางด้านนู้นมีวิวภูเขาให้เห็นนี่เลยตรงนี้ครับเพื่อนบ้านมีอยู่เยอะแยะเลยนะครับเรียงรายเลยจากจุดเนี้ยครับถ้าเกิดเราออกเส้นทางนี้ใช่ไหมครับไปจนถึงถนนใหญ่นะครับจะไปโผล่ทะลุตรงข้างๆโรงงานเจเล่นะครับผม เพียงแค่1กิโลเมตรแต่ถ้าเกิดเราออกทางด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับเพียงแค่400เมตรเท่านั้นนะครับผมถนนตรงนี้นะครับเป็นถนนรัศมีกว้างอยู่ที่5เมตรแต่ว่าตัวถนนนะครับที่ทำแล้ววิ่งนะครับอยู่ประมาณราวๆ3เมตรครึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะพาดูส่วนถัดไปนะครับตรงนี้คือแนวเขตของเรานะครับผม แล้วก็เดินยาวตรงนี้ไปเลยนะครับ ทางด้านเนี่ยอยากจะบอกว่าได้ทางสาธารณะนะครับเพิ่มอีกด้านหนึ่งด้วยเพราะว่าแปลงข้างๆเดิมทีเลยครับผมเขาจะเป็นที่ตาบอดข้างในตรงนั้นอ่ะทีนี้เขาก็เลยเปิดด้านข้างมาอีกเท่ากับว่าของเราเนี่ยได้ถนนสาธารณะเพิ่มมากขึ้นด้านข้างด้วยนะครับแจ๋วเลยเนี่ยครับส่วนเนี่ยจะเป็นส่วนที่ถมแล้วนะครับผมจะเห็นได้เลยว่าด้านข้างทางด้านขวามือของเราเนี่ยจะเป็นแปลงของคนอื่นนะครับเป็นที่นานะครับผมลักษณะนาปีนะเนี่ยของเราก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยก็จะสูงกว่าอยู่ปัจจุบันเนี่ยประมาณราวๆ20เซนติเมตรนะครับผม ที่แปลงนี้นะครับผมต้องบอกได้เลยนะครับว่าในเรื่องของรัศมีของการห่างจากกรุงเทพนะครับอยู่ที่132กิโลเมตรนะครับห่างจากนครปฐมเนี่ย81กิโลเมตรราชบุรีก็38กิโลเมตรครับผมให้สังเกตง่ายๆนะครับฝั่งตรงข้ามของที่เราครับจะเป็นโรงงานเจเล่ครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีซอยเลี้ยวเข้ามานะครับผมเราจะเลี้ยวเข้าซอยนี้ก็ได้นะครับเพื่อจะที่จะตามถนนเส้นถนนลาดยางมาก่อนนะครับแล้วก็มาถึงถนนหินคลุกของเราเนี่ยด้านหลังนะครับห่างจากถนนหินคลุกเนี่ยอยู่ราวประมาณแค่300เมตรตรงส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่มี บ่อน้ำเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู บ่อน้ำลูกเนี่ยเขาขุดเอาไว้นะครับผมลึกนะครับแล้วก็มีน้ำใช้อยู่ตลอดทั้งปีครับผม แล้วก็ปาดขอบบ่อยกสูงขึ้นมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าดินที่เอาถูกขึ้นมาถม นะครับมันจะเป็นออกแนวลูกรังหน่อยๆนะครับเราแค่มาปรับปรุงดินเอานะครับในส่วนนี้บางส่วนท่านก็สามารถที่จะทำการเกษตรได้แล้วนะครับ ตรงนี้คือในส่วนของบ่อที่2นะครับผมเราเลยจากถัดจากบ่อที่2ไปเนี่ยก็จะมีโรงเรือนอยู่นะครับที่สามารถใช้จอดรถได้จะอยู่อาศัยก็ได้นะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาตั้งใจที่จะสร้างทำเป็นที่พักอาศัยแต่ว่าสร้างไม่เสร็จณตอนนี้เลยครับเจ้าของเขามีความจำเป็นในเรื่องของการที่จะ กลับบ้านทางภาคเหนือก็เลยจะต้องขายออกมานะครับผมสรุปนะครับกับรูปแปลงของแปลงนี้นะครับผม มีทั้งหมด2โฉนดนะครับผมโดยที่ด้านที่ติดกับถนนสาธารณะหินคลุกเนี่ยกว้าง39เมตรส่วนด้านหน้าที่หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือคือทางด้านนู้นนะครับผมจะมีหน้ากว้างถึง60เมตรแล้วก็จะมีติ่งนะครับที่ออกไปสู่ถนนสาธารณะอีกนิดนึงนะครับผมอันนั้นน่ะจะมีหน้ากว้างอยู่ราวประมาณ6เมตรกว่าถึง6เมตร50ได้นะครับผม2โฉนดเนี่ย10ไร่32ตารางวา ด้านท้ายไฟฟ้าน้ำประปาผ่านสะดวกแล้ว ไร่ละ 350,000 เท่านั้นคนที่สนใจนะครับติดต่อหาผมณัฐชนนท์ครับ 0922635563 นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Facebook รวมไปถึง YouTube Channel ด้วยนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีครับส่วนวันนี้ผมณัฐชนนท์ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย